ครับสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นการหาไซน์กับคอสนะครับโจทย์ระบุว่าให้เราหาผลลัพธ์ของไซน์60 บวกกับ คอส60นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาใช้มือซ้ายในการหาคำไซน์คอสแทนโคไซน์หาได้หมดเลยนะฮะมีคลิปเต็มนะพี่แม็กทำไว้นานแล้วนี่เดี๋ยวพี่แม็กบุ๊กไว้ตรงนี้ให้นะครับ บนนี้ลิงก์นะ ก็สามารถเข้าไปดูวิธีทำทั้งหมดแบบละเอียดละเอียดได้เลย นี่เราไปแบบไวๆ ว่าเรารู้มาบ้างแล้ว ยกมือซ้ายขึ้นมาครับหัน ฝ่ามือเข้าหาตัวเองครับหันเข้าหาตัวเอง โอเค ไซน์60ครับ ไซน์60คือเราก็เอานิ้ว60ลงมานิ้ว60คือนิ้วไหนครับไล่ครับใหม่ครับ0นิ้วโป้งครับไล่จากนิ้วโป้งนะ0 30 5 60 90โอเคแล้วนะฮะ0นิ้วโป้ง90นิ้วก้อยนะครับ60องศา60นิ้วไหนครับ60นิ้วนางกดลงมาครับ นิ้วนางลงมาครับ ซ้ายซ้ายคอสขวาซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายมือเราของเรานะอย่ามาดูคลิปนะ สังเกตเราอย่างเดียว คอสอยู่ฝั่งขวา โอเค ซ้ายซ้ายครับ ไซน์60องศามีค่าเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ใส่รูทให้มันทั้งหมดส่วน2ตอนนี้ฝั่งซ้ายเหลือ3นิ้วใช่ไหมครับก็คือรูท3ก่อนนะ คอส3ไซน์ฝั่งนี้เหลือ3นิ้วใช่ไหมครับก็จะเป็นรูท3ทั้งหมดส่วน เหลือเท่าไหร่ใส่รูทให้มันทีนี้ ฝั่งขวามือ โอเคโจทย์เราได้แล้วไซน์60องศาต่อไปเราจะ บวกด้วย คอส60องศา คอส60องศาเราก็คืนนิ้วก่อนกลับมา5นิ้วก่อนทีนี้ นิ้วไหนคือ30องศา นิ้วชี้ใช่ไหมครับ0 30 5 60 90ครับไม่ต้องเบื่อนะครับท่องบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้ กดลง30ครับ คอสขวา คอส อยู่ฝั่งขวามือเราตอนนี้ขวามือเราเหลือเท่าไหร่ครับเหลืออยู่3นิ้วเหลือเท่าไหร่ใส่รูทให้มันก็คือรูท3ครับ ทั้งหมดส่วน เราได้แล้วเห็นไหม ได้ครบแล้วนี่ รูท3ส่วน2บวกรูท3ส่วน2ได้เท่าไหร่ครับ ได้2รูท ส่วน2 2ตัด2ข้อนี้เลยตอบรูท ง่ายไหมครับฝึกบ่อยๆครับ ลืมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีข้อใหม่ๆมาเรื่อยๆครับสวัสดีครับ